สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะ channel มาแล้วนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ เลาะเป็นเลาะมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทั้งอำเภอม่วง 30 นะครับ อยู่ที่พิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ บ้านสร้างมิ่ง ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีพี่น้องแนะนำมานะครับ บอกว่าอยากให้มาเบิ่งงัวคอกของพี่พิสิทธิ์นะครับ หรือพิสิทธิ์ฟาร์ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือคุณพิสิทธิ์
พิสิทธิ์ครับผม
เจ้าของฟาร์ม
ใช่ครับ
อยู่บ้านสร้างมิ่ง
ครับผม
อำเภอ
ม่วง 30 ครับผม
จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
หม่องนี่เลี้ยงงัวมาดนแล้วแม่นบ่
เลี้ยงมาได้ 3 ปีครับ
3 ปีบ่
ครับ
3 ปีก็ช่วงงัวกำลังเป็นราคาพอดี
แม่นครับ
3 ปีงัวกำลังเป็นราคา เป็นหยังเฮาคือได้มาเลี้ยงช่วงแพง
อ๋อ พอดีกลับจากพัทยาครับผม
โอ้ เฮ็ดงานอยู่
เปิดร้านอาหารอยู่พัทยา
โอ้ เปิดร้านอาหารอยู่พัทยา ช่วงนั้นก็น่าจะประมาณโควิด
แม่นครับ หนีโควิดมา
หนีโควิดมา
ครับ
หนีโควิดมาเลี้ยงงัว
ครับ
โอ้ แล้วก็มาเฮ็ดเอาใหม่แม่นเบิดเลยบ่คอกนี่
เฮ็ดเอาใหม่เบิดครับ
เฮ็ดใหม่เบิดเลย
ครับ
ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ล็อก ข้างล่างก็แม่นบ่ตะกี้นะ ข้างล่างนะ
แม่นเบิดเลยครับ
โอ้ เลี้ยงงัวเบิดเลยบ่ตะกี้
งัวทั้งเบิด 13 ตัวครับตะกี้
13 ตัว เป็นงัว เป็นบราห์มัน หรือเป็นลูกผสม
ลูกผสมบราห์มันครับ
ลูกผสมบราห์มันแม่นบ่
ครับผม
โอ้ ล็อกข้างล่าง ตอนนี้ก็คือสภาพฟาร์มเฮาตอนนี้ก็เฮ็ดเป็นสวนผสมผสานไปแล้วเนาะ
แม่นครับ
ผมเห็นมีแหนแดงแน่ มีไก่ไข่แน่
ครับ
มีไก่เนื้อแน่ แต่งัวนั่นเอาออกหลายแล้ว
งัวต้องเอาออกครับ เพราะว่าผมต้องไปซอยเมียอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เฮ็ดอาหารตามสั่งครับ
เปิดอาหารตามสั่งอยู่
แต่กี้อะเพิ่นอยู่กับหลานสาวครับผม
บ่
ที่นี่เพิ่นบ่มีผู้ซอย หลานสาวลงไปพัทยาครับ
ครับ
ก็เลยได้ไปซอยเพิ่น ก็เลยเดี๋ยวงัวออกอีก
โอ้ ตะกี้เฮาตะกี้เฮาประจำเลยแม่นบ่เฮาประจำฟาร์มเลย
10 ตัว แม่น อยู่นี่ประจำ
โอ้ ก็คือหลานสาวไปเฮ็ดงานอยู่พัทยาแล้ว
ครับผม
อ๋อ เฮาก็เลยต้องไปซอยเมียขายของ
ครับ
เอาอาหาร เอาอาชีพหลักทางพุ้นก่อนเนาะ
ครับ
ทั้งนี้เฮาบ่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพเลยแม่นบ่ หรือเลี้ยงเสริม
ก็เลี้ยง ปกติก็เลี้ยงเฮ็ดเป็นอาชีพหลักนะครับ พอมาอยู่บ้านก็เฮ็ดหมวดผสมผสานเนี่ยครับ ที่บาดงัวมันก็บ่เป็นราคาช่วงเมื่อกี้นี่แหละครับ
เฮ็ด
ก็เลยต้อง มันมาประจวบเหมาะกับหลานลงไปพัทยานำ ก็เลยต้องได้ขายออก
ต้องขายออกเนาะ
เพราะเราต้องเฮ็ดเวียกตอนเช้านะครับ แล้วก็ให้มันไปทันเปิดร้าน
ก็คือแรงงาน
8 โมงเช้า
สำคัญคือแรงงานล่ะเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
เฮ็ดอยู่ผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดแล้วก็ไปทำงานอยู่พุ้น ทำงานอยู่พุ้นมาก็มาเฮ็ดงานต่ออยู่นี่นะครับ
เอาเฮ็ดจั่งใดกลับจากพัทยามาแล้วบัดนี้คือมาเลี้ยงงัว
อ๋อ ก็แบบว่าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังนะครับ เพิ่นก็เลยแบบว่าพี่อ้ายเพิ่นก็เลยแนะนำให้เลี้ยงงัวครับผม
เห็นงัวตอนนั้นมันก็ยังเป็นราคาก็พอได้
แม่นครับ ก็เลยหัดเลี้ยงนำเพิ่นล่ะ เพิ่นเป็นคนสอนครับ
เพิ่นเป็นคนสอนเลี้ยง
ครับ
แล้วก็เลี้ยงนี่เฮาตอนนั้นเฮาเลี้ยงขุนหรือเลี้ยงแบบ
เลี้ยงแบบว่าเลี้ยงเอาลูกมันนะครับ
เลี้ยงเอาลูกมัน
บ่ได้เลี้ยงขุน เลี้ยงเอาลูกแล้วก็ขายลูกครับ
โอ้ ก็เลยต้องหาแม่บอกที่มัน
แม่นครับ
ดีๆ นะจักหน่อย
แม่นครับ
ขายไป 10 โตแล้ว
แม่ ปกติมันก็ขายหลายกว่านั้นแหละครับ เป็น แม่นบ่ 20 พุ้นแหละ ตั้งแต่เลี้ยงมา 20 กว่าครับ
โอ้ 20 กว่า
แต่ว่าช่วงล่าสุดนี่ขายออกไป 10 โตครับ
ถามเนี่ย ตอนเฮาเลี้ยงมันตอนแพง แล้วตอนเฮาขายออกไปนั่น ก็คือเฮาหลุบบ่
ตอนนี้หลุบอยู่ครับ หลุบเป็นแสนอยู่ครับตอน
ยังหลุบเป็นแสนอยู่ ครับ แม่นบ่
สิหลุบหรือบ่หลุบขึ้นอยู่กับงัวนี่ครับ ตัวนี้
สองตัวนี่
แม่นครับ สองตัวนี่สิหลุบหรือบ่หลุบ
โอ้ หลุบบ่หลุบขึ้นอยู่กับสองแม่นี่เลย
ครับ
แม่หนึ่งเป็นบรามัน
ครับ ตัวนี้มันบ่ทันท้องครับเนี่ย กำลังรักษามันอยู่ครับ
ตัวนี้มันบ่ทันได้ลูกเลยบ่
บ่ เป็นแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวบ่นี่ จักปีแล้วนี่
4 ปีกว่าครับ
4 ปีกว่า
ครับ
โอ้ เฮาตรวจ เฮาอัลตราซาวด์บ่
อัลตราซาวด์ครับ ตอนนี้เฮาก็ถอดซีด้าไปหว่าง 2 มื้อที่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อ ถอดแล้วมันบ่ทันขึ้นบ่
บ่ครับ เพิ่นว่าอีก 3 มื้อครับ มื้อนี้เฮาก็มื้อที่ 2
โอ้ เพิ่ง 5 มื้อแม่นบ่
เพิ่นว่า 3 มื้อ
3 มื้อกับมื้ออื่นที่ซั่นเนาะ
ครับผม
เฮาก็ต้องสังเกตแล้ว
แม่นครับ เนาะ เพิ่นก็
แต่ว่าที่เห็นขึ้นแล้วก็คือนั่น คอลายนั่น
อ๋อ ตัวนี้สมติดแล้วครับ ตัวนี้ได้ 5 เดือนครับ 5 เดือน
ท้อง 5 เดือนแล้วบ่
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกกระทบ
แม่นครับ
เอาเข้ามาแพงบ่
เอาเข้ามาทีแรก 80,000 ครับ
ของพุ่นแม่นบ่
ตอนงัวแพงๆ นะครับ
โอ้ เฮาได้ขายลูกมันไปในละบ่
ขายลูกมันไปสองตัวครับ
ขายลูกไปสองตัว
ครับ
ลูกมันผสมบรามันบ่หรือจังได
ผสมบรามันครับ
โอ้
ลูก KF31 ครับ
ได้ราคาบ่
ลูกมันได้ 30,000 กว่าอยู่ครับ
ตัวหนึงน่ะ
ครับ
สองตัวได้
สองตัวก็ได้เกือบ 50,000 ครับ เพราะว่าตัวหลังๆ นี่มันเริ่มงัวราคาถูกแล้วครับ
เอา บ่เป็นหยัง ก็เหลือซ้ำ 30,000
ครับ
ขายอยู่บ่ 30,000 นี่ ขายเอาทุนคืนซะเป็นหยังล่ะ
<laughs> อยากซื้ออยู่บ่ล่ะครับ
เอาผมถามเนี่ย ราคาความเป็นจริงซุมื้อนี่เด้อ
ครับผม
ตัวนี้เขาซื้อขายกันอยู่ประมาณเท่าใด
น่าจะอยู่แถวๆ แตะๆ 3 นี่แหละครับ
มันท้องนำเนาะ
แม่นครับ
ตรวจได้เลยบ่
ตรวจได้เลยครับ
แม่นบ่
อัลตราซาวด์ได้เลยครับ
อัลตราซาวด์ได้เลย
ครับ
เฮาสิขายหลายปานใดเอา
ว่าจะเลี้ยงไปจักหน่อยครับ ให้มันท้องใหญ่ๆ กว่านี้ก่อน
บ่
ว่าจะขายออกอยู่
มันก็ 5 เดือนแล้วเด้
ครับ
5 เดือนแล้ว ลูกมันจักโตแล้ว
ลูกมันนี่ตัวที่ 3 ครับนี่
อ๋อ มาคลอดอยู่กับเฮาเบิดเลยแม่นบ่ หรือว่า
คลอดอยู่กับเฮาครับ
อยู่นำเขาเด้ ได้ลูกแล้วบ่
อยู่กับเขาบ่ทันได้ครับ
บ่ทันได้แม่นบ่เป็นงัวสาวมาเลยแม่นบ่
ครับ ครับ
เอาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังแหน่ เกิดเขาเห็นแล้วอยากได้นี่ ราคา
ราคาบ่ครับ
เออ
เปิดอยู่ 3 ขึ้นอยู่ครับ สามต้นๆ
สามขึ้น
อยู่ครับ
สามล่ะ สามล่ะ เอา สามก็ขาย <laughs> โอ้ย ลุบเลี้ยงมาตั้งเท่าใดปี เพราะว่าลูกสองตัวได้ประมาณ 50,000 เนาะ
ครับ
เออ ลูกสองตัวได้ประมาณ 50,000 คันสิมาขายอีก 30,000 ก็ได้แต่ทุนคืนพอดี ค่าแฮงบ่คิด
ค่าแฮงบ่คิดติ
ค่าแฮงบ่คิดเนาะนี่ เอาจังซี่ซะ ท้องตัวใดอยู่นะ
ท้องช็อกโกแลตครับผม
ท้องช็อกโกแลต
ครับ
เอาบอกเบอร์โทรเบิ่ง
097
097
164
164
0534
0534 พี่พิสิทธิ์นะครับพิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ
ครับผม
ก็พามาเบิ่งจังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ คือตัวนี้นะ สามนิดๆ หรือสามคุยกันเอา เออ พูดถึงพอเอา พอเอาละล่ะนี่ เพราะว่าตะกี้เพิ่นก็ซื้อมาแปดนะครับ ซื้อมาแปด ขายลูกไปสองตัวเนาะ มันก็มาช่วงลงพอดี
ครับ
นี่ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนเห็นเขาว่าขายไปวังไวๆ นี่ก็หลายตัวอยู่
ขายไป 10 ตัวครับ
10 ตัว โอ้ ชุดนี้นะมัน 10 ตัวแม่นบ่
ขายไปสี่ แล้วก็เว้น 2 อาทิตย์ก็มาขายอีกหก
เออ แม่นแม่น เพราะว่ามีคนบอกว่าขายไปวังไวๆ นี่
ครับ
ก็คือรวมละ 10 ตัวนั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้ขายเทื่อเดียว 10 ตัว
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อตัวนี้
2 อาทิตย์ครับ
ท้อง 5 เดือนกับช็อกโกแลตนะครับ มันเป็นลูกกระทบเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผม
ลูกกระทบโครงใหญ่นะครับ มาบัดตานี้ตัวนี้ นางเอก นางเอก <coughs> นางเอกนี่ ตัวนี้ <coughs> เฮาซื้อมาโดนแล้วบ่
ตัวนี้ซื้อมาโดนแล้วครับ ตั้งแต่เพิ่นอายุ 11 เดือนครับ
ซื้อมาแต่ 7 เดือน
ลูกของซูเปอร์เอ็กซ์ครับ
ลูกซูเปอร์เอ็กซ์
ครับ ซื้อมาตอน 11 เดือนครับ ตอนนี้ 4 ปีกว่าแล้วครับ
4 ปีกว่า 11 เดือน เฮาซื้อมาราคา
120,000 ครับ
120,000 พี่น้อง มันเลือดลอยบ่
บ่ครับ ลูกผสมครับ
ลูกผสม บ่มีใบ บ่มีตา บ่มีตีเบอร์
แม่นครับ
บ่มีตีโลโก้พี่น้อง เป็นลูกผสม แต่เป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ
ครับ
ซื้อมา 120,000 ตั้งแต่ 7 เดือน ตอนนี้ 4 ปี เลี้ยงมา 3 ปีกว่า
ครับผม
ขึ้นจักเทื่อแล้ว
ขึ้นหลายเทื่อแล้วครับ แต่ว่าสมบ่ติด
สมบ่ติด
เพิ่นเป็นถุงน้ำอยู่ครับ
โอ้
ก็เลยรักษาถุงน้ำเพิ่นอยู่ครับ
สมหลอดแม่นบ่
ครับ
มันเป็นถุงน้ำนี่เขาว่ารักษาหายอยู่เด้
ครับ เพิ่นรักษาอยู่ครับ
แม่นบ่
จะว่าเข้าโปรแกรมอยู่ครับ
โอ้ เข้าโปรแกรม ให้หมอใดละมาดู
หมอหนุ่มครับ
หมอหนุ่ม
ครับ
แต่ม่วงหมอหลายบ่ต้องย้าน ม่วง ครับ 30 หมอหลายอีหลี งัวก็หลาย ฟาร์มก็หลายนะครับ นี่ ลูกซุปเปอร์เอ็กซ์พี่น้อง ซื้อมาแต่ 7 เดือน 120,000 นะครับ ตอนนี้
11 เดือนครับ
11 เดือน
11 เดือน
120,000 ตอนนี้ 4 ปี เฮาสมไปจักเทื่อแล้วที่บ่ติดนี่
สมไป สามเทื่อแล้ว
สามเทื่อ กำลังรักษาถุงน้ำเป็นซีสต์
ครับ
นะครับนี่ แต่เพิ่นก็ว่ารักษาหายอยู่ หรือหมอบอกว่าหมันบ่
บ่ครับ
บ่หมันแม่นบ่
บ่หมันครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นโปรแกรมนั่นคือรักษาจนว่าสมจนติดท้องอะครับ
โอ้
โปรแกรมของเพิ่น
เพิ่นว่าสมจนติดว่าซั่นเถาะ
ครับผม หมอหนุ่มครับ
อ๋อ ราคา
ราคามันเปิดบ่ได้ครับ เพราะมันบ่ท้อง
ซื้อมาก็ 120,000 สิเปิด
ครับ
25,000 มันก็ <laughs> กำไรหลายโพด
ครับ ให้เพิ่นรักษาไปก่อนครับ เอาจนสุดความสามารถพุ้นล่ะครับ
เอาจนสุดความสามารถเนาะ
แนวมันเลี้ยงมันมาแต่น้อยๆนะครับ มันฮัก เป็นงัวตัวแรกที่แบบเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเลย
งามนำ ใหญ่นำ
ครับ
นะครับ ขนาดลูกผสมเลยนี่พี่น้อง บ่แม่นเลือดร้อยนะครับนี่ แต่ว่าราคานี่ก็บ่ทันเปิดนะครับ รอให้มันผสมติดซะก่อนนะครับ มันเป็นซีสต์พี่น้อง เป็นซีสต์เป็นถุงน้ำนะครับ อันนี้คือมีนำเขานี่
อันนี้ซื้อมากินหญ้าซอยกัน
โอ้ หญ้ามันหลาย เห็นปลูกหญ้าไว้ก็มี
ครับ
นี่ซื้อมาโดนแล้ววะนี่
ซื้อมาบางไวๆนี่ครับ
อ๋อ เท่าใดนี่
ซื้อมา 18,000 ครับ
18,000 พี่น้อง
ครับ
18,000
งัวแม่สาว ก็ 15 เดือนครับ
15 เดือน บ่ทันท้องแม่นบ่นี่
บ่ครับ
โอ้ คิดว่าท้องแล้ว
บ่ได้สมครับ
เห็นอ้วนน่ะนะ พอซื้อเนาะ งัวซุมื้อนี้เนาะ
ครับ
หมื่นกว่าบาทจังซี่ ตะกี้ก็เลี้ยงจังซี่บ่ เลี้ยงแต่แนวนี้บ่ที่ขายไป 10 ตัว
บ่ครับ
มีแต่รุ่นใด
มันจะเป็นงัวงามๆ จังซี่ผสมกันกับงัวแบบนี้แบบนั้น
โอ้ แต่ว่าเป็นบราหมันเป็นหลักแม่นบ่
จะเป็นลูกผสมครับ เป็นลูกผสมบราหมันเป็นหลัก
เป็นบราหมัน คือเฮาเสียบน้ำเชื้อบราหมันว่าซั่นเถาะเนาะ
แม่นครับ
โอ้ จังซี่ซื้อมากินหญ้าซอยกัน อันคนมักก็คือคนมักนั่นล่ะพี่น้อง ขายไปก็ต้องหามาไว้คือเก่านั่นล่ะ สิเป็นแนวใดก็ต้องหามาไว้คือเก่านี่ 18,000 ตัวนี้นะครับนี่ 15 เดือนนะครับนี่ อีกประมาณ 4-5 เดือนก็สมได้ละมั้งเนาะ
ครับ
หรือมันขึ้นแล้วบ่
ยังงั้นขึ้นครับ
บ่ แต่สมบูรณ์ดีเนาะสมบูรณ์ดี
ครับ
โอ้ นี่มีพี่น้องแนะนำมานะครับ เพิ่นบอกว่าหว่างไวๆนี่เพิ่นก็ขายไปหลายตัวตัวเพิ่นว่า เห็นเหลืออยู่สามตัว ลองไปเบิ่งหน่อยเด้อ มีแต่ตัวงามๆ เพิ่นว่านะครับ ก็เลยได้มานะครับ พิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ หลังวัดบ้านสร้างมิ่งเลยเนาะ
ครับ
หลังวัดเลยพี่น้องนะครับนี่ ก็ตัวกลางบ่ทันเปิดนะครับพี่น้อง ตัวริมเนี่ยน่าสนใจแฮง ผู้ใดมักงัวใหญ่นะครับ มักงัวแดงนะครับ ราคาก็ประมาณเนี่ย 30,000 ต้นๆ เพิ่นบอกนะ แต่ผมเอาเองใน 30,000 ก็ย่านให้อยู่ในเบิ่งทรง <laughs> นี่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนี่นะครับนี่ โอ้ งามงามงาม ใหญ่ปานนี้นะครับ ท้องอีกต่างหากนะ ท้อง 5 เดือน งัวท้องนี่เดินทางไกลได้บ่
ได้ครับ
แม่นบ่
ได้จนว่าก่อนคลอดพุ้นล่ะครับ
โอ้ จนว่าก่อนคลอดแม่นบ่
9 เดือนก็ไป
9 เดือนก็ยังไปได้
ครับ
ว่าแต่
ว่าแต่ต้องระวัง ถ้าท้องแก่ก็ต้องระวังครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง สูงประมาณเท่าใดล่ะนี่ ว่าแม่น
160
160 ผมประมาณแล้ว ผมมาเบิ่งรอบแรก ผมก็ประมาณ 160 นะครับนี่ โอ้ มันซ้ำๆ กันกับแม่บรามันตัวนี้สูงนะ
ครับ
หลังซ้ำๆ กันเลยพี่น้อง แต่ว่าหลังตรงดีแฮงแม่งัวตัวนี้นะครับนี่ เพิ่งได้สามลูกเนาะ
ครับ อยู่กับ ลูกที่สามอยู่ในท้องครับ
เจ้าของเก่าก็บ่ทันได้เนาะ
ครับ
นี่เบิ่งบริเวณฟาร์มเพิ่นพี่น้อง ตะกี้ก็แม่นเบิดเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะ งัวเบิดแม่นบ่น่ะ
แม่นครับ
เพิ่งเอาออกไปก็เฮ็ดเป็นผสมผสานนะครับนี่ อันนี้อิหยังนี่ เป็นปุ๋ยหมัก
อันนี้เป็นปุ๋ยหมักครับ
อ๋อ ครับ ปุ๋ยหมักเอาไว้ใส่นา
ทั้งพุ้นก็เป็นแหนแดง ไก่ไข่ รอบบ้านก็จะเพาะแหนแดงให้ไก่กับให้งัวครับ
ข้างล่างพุ้นน่ะนะครับ
ไก่ให้งัวให้ปลาให้กบ
มีฮอดอาหารหมักเด้ตะกี้
ครับนั่น มามันหมักยีสต์
เรียงกัน เออ เรียงกันอยู่นั่นน่ะ อาหารหมักนั่นนะครับ
ครับ นี่ อ๋อ ตะกี้บ่ไหว 10 กว่าตัวต้องใส่ตัวซอย
บ่
ครับ ต้องใส่มันหมักยีสต์ซอยครับ
มันหมักยีสต์ซอยเนาะ
ครับ
เพราะว่าเกี่ยวหญ้าอย่างเดียวบ่ไหว
ครับ
10 กว่าตัวเลี้ยงผู้เดียว เดี๋ยวนี้เหลือสาม ก็ต้องไปใส่ซอยเมียขายของนำนะครับ
ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพิสิทธิ์ฟาร์ม
ครับ
คุณพิสิทธิ์นะครับ
ครับผม
หลังวัดบ้านสร้างมิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมีแบ่งอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับผม
ยังแบ่งอยู่ ผู้ใดมักก็แบ่ง นี่คือแม่แดงแม่ใหญ่จังซี่เนาะ
ครับ
ผู้ใดมักก็โทรมานะครับ 0
97
97
164
164
0534
0534 พิสิทธิ์ฟาร์มนะครับ บ้านสร้างมิ่ง ม่วง 30 ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
ขอบคุณครับ
ได้พาเบิ่งของสวยของงามนะครับ
ครับ
คนมักงัวคือกัน เห็นงัวหม่องใดงามนี่ อยากสิแวะอย่างเดียวผมก็ดี
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ